สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ก่อนจะมาเริ่มเรียนกันเรามาสวัสดีกันก่อนนะคะ เด็กๆพนมมือขึ้นค่ะ 1 2 3 4 สวัสดีคุณครู หนูจะตั้งใจเรียน สวัสดีคุณครู หนูจะตั้งใจเรียน สวัสดีคุณครู หนูจะตั้งใจเรียน สวัสดีค่ะคุณครูกิฟต์
สวัสดีครับคุณครูฟิล์ม
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาดนตรี เดี๋ยวในวันนี้นะคะเรามาทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วยสัญญาณมือเสียงโดค่ะ เมื่อเด็กๆเห็นโน้ตตัว C เด็กๆจะต้องทำสัญญาณมือพร้อมกับออกเสียงโด ต่อด้วยสัญญาณมือเสียงเรค่ะ เมื่อเด็กๆเห็นโน้ตตัว D เด็กๆจะต้องทำสัญญาณมือพร้อมกับออกเสียงเร ต่อด้วยสัญญาณมือเสียงมีค่ะ เมื่อเด็กๆเห็นโน้ตตัว E เด็กๆจะต้องทำสัญญาณมือพร้อมกับออกเสียงมี ต่อไปเป็นสัญญาณมือเสียงฟาค่ะ เมื่อเด็กๆเห็นโน้ตตัว F เด็กๆจะต้องทำสัญญาณมือพร้อมกับออกเสียงฟาค่ะ สัญญาณมือเสียงซอนค่ะ และเมื่อเด็กๆเห็นโน้ตตัว G เด็กๆจะต้องทำสัญญาณมือพร้อมกับออกเสียงซอนตามภาพเลยนะคะ สัญญาณมือเสียงลาค่ะ เมื่อเด็กๆเห็นโน้ตตัว A เด็กๆจะต้องทำสัญญาณมือพร้อมกับออกเสียงว่า ลา ต่อไปเป็นสัญญาณมือเสียงทีค่ะ เรามาดูภาพสัญญาณมือเสียงทีกันก่อนนะคะ และเมื่อเด็กๆเห็นโน้ตตัว B เด็กๆจะต้องทำสัญญาณมือพร้อมกับออกเสียงว่า T และสัญญาณมือเสียงต่อไปนะคะ นั่นก็คือสัญญาณมือเสียงโดสูงค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเห็นโน้ตตัว C ที่มีจุดด้านบนนะคะ เด็กๆก็จะต้องทำสัญญาณมือพร้อมกับออกเสียง โด เมื่อเราทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาทำแบบประเมินหลักสูตรดนตรีเด็กเล็ก ที่เด็กๆได้รับจากคุณครูประจำชั้นไปนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ตอนค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ 1 พร้อมๆกันค่ะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนกากบาททับสัญลักษณ์ตัวโน้ตที่ตรงกับสัญลักษณ์ภาพให้ถูกต้องนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 เรื่องค่ะ ก็คือเรื่องพี่ดอกไม้ เรื่องพี่ดอกไม้ฝาแฝด แล้วก็พี่หนอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ดอกไม้1ดอกกันก่อนนะคะ เมื่อเราเจอพี่ดอกไม้1ดอก เราจะต้องปรบมือและออกเสียงว่าทา พี่ดอกไม้ดอกนี้เขาก็จะแปลงร่างกลายมาเป็นโน้ตตัวดำใช่ไหมคะ โดยคุณครูจะมีตัวเลือกทั้งหมด3ตัวค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าโน้ตตัวไหนเอ่ยคือโน้ตตัวดำ ครูกิฟเจอแล้วค่ะ ก็คือตัวเลือกตัวที่1นะคะ นั่นก็คือโน้ตตัวดำนั่นเอง คุณครูก็จะกากบาททับเส้นลงไปแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ทีนี้จะเหลือตัวเลือกที่2กับตัวเลือกที่3 เด็กๆลองดูสิคะว่า2ตัวเลือกตัวนี้ค่ะ ตัวไหนคือโน้ตตัวดำ และเมื่อเด็กๆเจอแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็กากบาททับลงไปตามคุณครูได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูพี่ดอกไม้ฝาแฝดกันบ้างค่ะ เมื่อเราเจอพี่ดอกไม้ฝาแฝดเราจะต้อง ออกเสียงว่าทิทิใช่ไหมคะ ดอกไม้ฝาแฝดดอกนี้เขาก็จะแปลงร่างกลายมาเป็นอะไรคะ กลายมาเป็นโน้ตคาเบต1ชั้นนั่นเอง โดยมี3ตัวเลือกเหมือนกันค่ะเด็กๆ ดูซิว่าตัวเลือกตัวไหนเอ่ยที่เป็นโน้ตคาเบต1ชั้นค่ะ โอเค คุณครูเจอแล้วนะคะ ก็คือตัวเลือกที่2ค่ะ คุณครูก็จะกากบาททับลงไปแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆสังเกตนะคะว่ามีภาพไหนอีกบ้างคะที่เป็นโน้ตคาเบต1ชั้นค่ะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือตัวเลือกตัวที่3ใช่ไหมคะ เราก็กากบาททับลงไปบนโน้ตคาเบต1ชั้นได้เลย และตัวต่อไปนั่นก็คือพี่หนอน เมื่อเด็กๆเจอพี่หนอนเด็กๆจะต้องแบมือและออกเสียงว่าอึ้งใช่ไหมคะ พี่หนอนตัวนี้เขาก็จะแปลงร่างกลายมาเป็นตัวหยุด มี3ตัวเลือกเหมือนเดิมค่ะ ตัวเลือกที่1นั่นก็คือตัวหยุดครูกิฟก็จะกากบาททับลงไปแบบนี้ค่ะเด็กๆเหลืออีก2ตัวเลือกค่ะเด็กๆดูซิว่าตัวไหนคือตัวหยุด เก่งมากค่ะนั่นก็คือตัวเลือกที่3ใช่ไหมคะคือตัวหยุดเราก็กากบาททับลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปเราไปดูตอนที่2กันนะคะให้นักเรียนกากบาททับชื่อโน้ตที่ถูกต้องนะคะโดยคุณครูจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด6ข้อนั่นเองค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูข้อที่1พร้อมๆกันก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วยข้อที่1ค่ะเด็กๆเราก็จะเจอโน้ตเสียงโดนั่นเองโน้ตเสียงโดนะคะเขาจะอยู่ใต้บรรทัด5เส้นค่ะเด็กๆโดยที่เขาจะมีเส้นน้อยขีดตรงกลางนะคะแบบนี้นะคะเด็กๆออกเสียงว่าโด ทีนี้เรามาดูฝั่งขวามือกันบ้างมีสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษระหว่างตัว C กับตัว S เด็กๆดูสิคะว่าโน้ตเสียงโดนั้นเขาแทนด้วยสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษคือตัวอะไร เก่งมากค่ะเด็กๆนั่นก็คือตัว C นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกากบาททับโน้ตตัว C แบบนี้ไปเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อ2กันค่ะโน้ตข้อ2ก็คือโน้ตเสียงเร โน้ตเสียงเรนะคะเขาจะอยู่ใต้เส้นที่1ค่ะเด็กๆแต่โน้ตเสียงเรเนี่ยเขาจะไม่มีเส้นน้อยขีดคั่นไว้ตรงกลางแล้วนะคะเด็กๆสังเกตดีๆนะมีตัวเลือกอยู่ทั้งหมด2ตัวอีกเหมือนกันค่ะเด็กๆก็คือตัว W กับตัว D ค่ะเด็กๆดูซิตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนเอ่ยที่แทนด้วยเสียงเร เก่งมากค่ะนั่นก็คือตัว D นั่นเองเด็กๆกากบาททับลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะคือโน้ตเสียงมี โน้ตเสียงมีนะคะเขาจะทับเส้นที่1ค่ะในบรรทัด5เส้นมีตัวเลือกอยู่ทั้งหมด2ตัวดูซิตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนที่แทนด้วยเสียงมี ระหว่างตัว E กับตัว H ตัวไหนเอ่ย เก่งมากค่ะนั่นก็คือตัว E นั่นเองนะคะเด็กๆกากบาททับลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะคือโน้ตเสียงฟา โน้ตเสียงฟานะคะเขาจะอยู่ในช่องที่1ค่ะเด็กๆในบรรทัด5เส้นนะคะ มีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่2ตัวก็คือตัว F กับตัว Q ตัวไหนเอ่ยคะคือโน้ตเสียงฟา เก่งมากค่ะ คือตัว F นั่นเองนะคะ เด็กๆกากบาททับลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะเด็กๆ ข้อที่ 5 ก็คือโน้ตเสียงซอน โน้ตเสียงซอนนะคะ เขาจะทับเส้นที่ 2 ในบรรทัด 5 เส้นค่ะเด็กๆ มีตัวเลือกอยู่ทั้งหมด 2 ตัว ระหว่างตัว R กับตัว G ดูซิ2ตัวนี้ตัวไหนคือแทนด้วยเสียงซอน เก่งมากค่ะ คือโน้ตตัว G นั่นเอง เด็กๆกากบาททับลงไปได้เลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะคือข้อ 6 ข้อ 6 ก็คือโน้ตเสียงลา เสียงลาเขาจะอยู่ในช่องที่ 2 ค่ะเด็กๆในบรรทัด 5 เส้น คุณครูมีตัวเลือกเหมือนเดิมค่ะ อยู่ทั้งหมด 2 ตัว ระหว่างตัว A กับตัว V เด็กๆดูซิ2ตัวนี้คือตัวไหนคะที่แทนด้วยเสียงลา เก่งมากค่ะนั่นก็คือตัว A เด็กๆกากบาททับลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปตอนที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนกากบาททับสัญลักษณ์มือที่ตรงกับเสียงโน้ตให้ถูกต้อง จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 1 กันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 นั่นก็คือโน้ตเสียงลา เสียงลาก็คือตัว A ค่ะภาพฝั่งขวามือนะคะ เด็กๆจะเป็นสัญญาณมือที่คุณครูเคยสอนไว้แล้วนะคะ มีอยู่ 2 ตัวเลือกค่ะเด็กๆ ลองดูซิภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะที่คือเสียงลา เก่งมากค่ะ คือภาพแรกนะคะ ภาพที่ 1 ค่ะ เด็กๆก็กากบาททับเส้น เหมือนคุณครูได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ก็คือโน้ตเสียงฟา หรือตัว F นะคะ ดูสัญญาณมือซิว่า 2 ภาพนี้ภาพไหนคือสัญญาณมือตัว F ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ นั่นก็คือภาพที่ 2 นะคะ ก็คือสัญญาณมือเสียงฟา ฟาคือตัว F ค่ะ กากบาททับลงไปได้เลย ต่อไปคือข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ก็คือ โน้ตเสียงเร เสียงเรก็คือตัว D มี 2 ตัวเลือกเหมือนเดิมค่ะ สัญญาณมืออันไหนที่แทนด้วยเสียงเร ภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คือภาพที่ 1 นะคะ ที่แทนด้วยเสียงเร กากบาททับลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือข้อที่ 4 นั่นก็คือเสียงโด เสียงโดก็คือตัว C มี 2 ตัวเลือกค่ะ ระหว่างข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ภาพสัญญาณมือภาพไหนคะที่แทนด้วยเสียงโด เก่งมากค่ะ คือภาพที่1นะคะ กากบาททับลงไปได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเด็กๆจะทำแบบประเมินอันนี้ได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ เด็กๆพนมมือขึ้นค่ะ 1 2 3 4 สวัสดีคุณครู หนูขอลาไปก่อน สวัสดีคุณครู หนูขอลาไปก่อน สวัสดีคุณครู หนูขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะคุณครูกิฟต์
ขอบคุณครับคุณครูฟิล์ม